สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mister Walther Ps Channel วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Free Fire โหมดสงครามแคนนะครับ และนี่ก็คือแคนของผมนะครับ ตอนนี้กำลังรับสมัครคนเข้าแคนอยู่นะครับ ถ้าใครอยากเข้าแคนผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปเล่นกันเลยนะครับ กดเลย ตัดไปตอนเข้าเกมนะครับ และตอนนี้ก็ตัดมาตอนเข้าเกมนะครับ แคนผมอยู่อันดับที่แปดเลยนะครับทุกคน โห กว่าจะไต่ไปถึง top ได้นี่ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย อืม ดูสิครับ แคน แคนอันดับหนึ่งในเกมนี้นะครับ ชื่อว่าแคน เค เอฟ ซี แล้วก็เครื่องหมาย question mark นะครับ คะแนนแคนหกร้อยแปดสิบเก้าเลยนะครับ ของผมแค่สองร้อยห้าสิบสองเอง ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาที่แมปเกาะสวรรค์ ลงไหนกันดีนะ ลงหอนาฬิกาโอเค ไปครับ เกมนี้เราจะลงหอนาฬิกากันนะครับ ไม่รู้มีคนเยอะหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ต้องลงไปเก็บปืนให้ได้ก่อน มา ลงตรงนี้ หาปืน ได้ เอ็ม โฟร์ แล้วอืม เก็บปืนหาคน ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนนะครับ ไม่เจอคนเลย นั่นไงเจอคนแล้ว ล้มหนึ่ง เหมือนเพื่อนผมเขาจะไปใช้ตาล่าสังหารกับใครไม่รู้ เจอสองพวง อุ้ยเพื่อนโดนยิง เดี๋ยวต้องรีบไปช่วยเพื่อน
skill cooldown อยู่
พันยากัน ตอนนี้ผมโดนลุมนะครับ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่รู้จะหนีพ้นหรือเปล่า ผมไม่กล้าบวก กลัวโดนยิง กระสุนเหลือหกแล้ว หุย ข้างหลังก็มาตาล่าสังหารนะ ข้างหลังก็มี ข้างหน้าก็มา เอาไงดี เก็บเหรียญไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน หุยผมโดนยิง โดนลุมแน่เลย นั่นไง ผมโดนลุมทุกคน เอาเร็ว ข้างหลังก็มา หัวแตก โอ้ไม่ได้ โทรศัพท์แหลก ไปเกมต่อไป ตอนนี้เราก็มาหน้าล็อบบี้นะครับ แล้วเราก็จะเล่นเกมต่อไปเลยนะครับ เกมผมก็ยังไม่ขึ้น top อยู่ดี ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูสิครับ อันดับ clan ผม อยู่ top หนึ่งปทุมธานี หืม ไกลมากเลยกว่าจะถึง ดูสิครับ top หนึ่งปทุมธานีคือแบบ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสามแต้ม แล้วดู clan ผม clan ผมแค่ สองร้อยห้าสิบหกแต้มเอง อีกนานเลยผมก็จะไต่ถึง ไป ไปเริ่มกันเลยครับ ตัดไปที่หน้าเกมนะครับ ตอนนี้ก็มาหน้าเข้าเกมแล้วนะครับ โห top หนึ่งนี่ top แปดสิบราชบุรี ส่วน clan ผมก็ยังไม่ติด top นะครับ อันดับสิบสองในเกมนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับ เมื่อไหร่ clan ผมจะขึ้น แต่วันนี้ผมก็จะเล่นให้สุดครับ ผมก็จะพยายามเล่นไปเรื่อยๆครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ตอนนี้ก็มาหาเกาะสวรรค์ ลงที่ไหนดีนะ ลงวงฟ้าดีไหม ลงวงฟ้าไป ลงวงฟ้าไป เพื่อนลงวงฟ้านะ โอ้ ได้นี่ ได้ leader น่าจะไม่ถึงอะ ลงโรงงานดีกว่า ถึงแค่โรงงาน เดี๋ยวค่อยวิ่งไปเอา เก็บของจากโรงงาน ตอนนี้เหมือนผมไม่เห็นคนสักคนเลย ผมก็ลงไปเก็บปืนก่อน แล้วค่อยไปหาคนที่หลัง เพื่อจะเอาคิว เจอแม็กเจ็ด แม็กเจ็ดก็ดีอยู่ ไม่มีปืนยิงไกลเลยเหรอเนี่ย ได้แต่ปืนชาร์จ โอ้โห ปืนชาร์จอีกแล้ว อันนี้ไม่ชอบเล่นเท่าไหร่ นี่นี่นี่ ปืนนี้ก็ดี โอเค เอาแค่นี้ได้แหละ ไปเมืองอื่นต่อ ไม่เก็บของอะไรมาก เติม ยำยำยำ เดี๋ยวเราไปหาคนกันนะครับ ตอนนี้ผมเจอคนนะครับ อุ๊ย อื้อหือ สองคนด้วยนะครับ ตอนนี้ มันก็พุ่มไม้เข้าไป ไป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  แตกหนึ่ง แตกสอง สามสาม
Double kill.
โอ้ ขออภัยในความค้างเลยครับ โทรศัพท์ไม่ค่อยดี ชุบเพื่อน
รักนะตัวเอง
เก็บของ
ฝันดีนะครับ
ตอนนี้ผมเก็บไปสองคิวแล้วนะครับ
ความแรงของลมยังสู้ความยิงคมของผมไม่ได้
โอ้โห ผมว่าตานี้ผมไม่น่าได้ที่หนึ่งอะ ดูทรง อุ๊ย โห เจอสามคนในโดน เพื่อนเราเจอสามคน ระวังตัวด้วย หยิบปืนรอแล้ว มันหนีเหรอ มันน่าจะหนี น่าหนีไปชุบเพื่อนแน่เลย นั่นไงมัน ในโดน มันมีสองตี้หรือเปล่า เพื่อนผมคิดว่ามันมีสองตี้นะ อุ้ยผมโดน โดนรถเหยียบ อ๋อค้าง โอ้ตั้งให้วางไม่ติดอ่ะ ค้างอีกแล้วอ่ะทุกคน แล้วผมก็ตาย เรียบร้อย แล้วก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อย สวัสดีครับ